สวัสดีค่ะจากยายสนไทยฟินแลนด์นะคะ วันนี้ก็มาฝากกันอีกสักหนึ่งคลิปนะคะ พี่น้องค่ะก็เป็นวันแรงงานของเขานะคะ วันแรงงานยายสนก็เก็บภาพมาฝากพี่ๆน้องๆอีกสักหนึ่งคลิปนะคะ พี่น้องค่ะวันแรงงานของเขาก็คือวันสำคัญของเขาวันหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องจ๋าที่นี่เขาจะเล่นกันสนุกสนานมากค่ะเขาก็จะรอวันปีหนึ่งก็มีวันเดียวเนาะค่ะวันแรงงานเนาะค่ะเขาก็จะหยุดกันเขาก็จะสนุกสนานกันอย่างพวกวัยรุ่นหนุ่มๆสาวๆนี่จะสนุกสนานมากค่ะตามในเมืองเขาก็จะมีรถขบวนแห่มีเล่นร้องรำทำเพลงแห่ อ้อมเมืองรอบเมืองของเขาเนาะค่ะสนุกสนานมากเนาะค่ะพี่น้องจ๋าแต่พอดีปีนี้เนาะค่ะเนาะก็เงียบเหงาไปหน่อยก็อย่างว่านั่นแหละค่ะพี่น้องจ๋าก็เลยจัดบ้านใครบ้านมันค่ะก็เลยอยู่บ้านใครบ้านมันเนาะค่ะเดี๋ยวยายสนจะนำพี่ๆน้องๆไปชมนะคะเนาะในห้างว่าเขาขายอะไรมั่งเกี่ยวกับสำหรับวันแรงงานของเขาที่นี่เนาะค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวยายสนจะพาไปชมนะคะเขาก็ตกแต่งในบ้านของใครของมันเนาะค่ะก็ตกแต่งกันสวยงามก็ทำอาหารกินกันก็สนุกสนานตามครอบครัวของใครของมันเนาะค่ะพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็อย่างว่าแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นลูกโป่งนะคะเป็นลูกโป่งที่นี่เขาจะจัดตกแต่งด้วยลูกโป่งแล้วก็มีพวกริบบิ้นแล้วก็มีพวกแตรพวกอะไรก็ให้เด็กเป่ากันเล่นสนุกสนานเนาะค่ะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวยายสนจะพาพี่ๆน้องๆเข้าไปชมในห้างสรรพสินค้านะคะว่าเขามีอะไรมั่งเนาะค่ะพี่น้อง ในนี้เขาก็จะมีพวกลูกโป่งพวกริบบิ้นพวกกังหันลมพวกหมวกพวกริบบิ้นที่เป็นม้วนม้วนกระดาษเป็นม้วนเป็นอะไรเนาะค่ะเขาก็จะมีขายปีหนึ่งก็จะเอาออกมาขายครั้งหนึ่งก็รอกันนะคะก็เหมือนเทศกาลบ้านเราเนาะค่ะก็ปีหนึ่งมีครั้งเดียวก็จะรอกันเนาะค่ะจะสนุกมากตอนกลางคืนเขาก็จะไปปาร์ตี้กันสนุกสนานมากค่ะแต่ทีนี้มันก็เป็น บ้านเมืองเราก็เป็นมาอย่างกันนี้ก็เลยอยู่บ้านใครบ้านมันเนาะค่ะอยู่บ้านใครบ้านมันก็จัดอยู่บ้านใครบ้านมันตามครอบครัวใครครอบครัวมันเนาะค่ะก็ได้จัดตกแต่งโต๊ะอาหารหรือว่าตามลานบ้านระเบียงบ้านอะไรก็ติดไปด้วยลูกโป่งหรือว่าเป็นพวกริบบิ้นอะไรก็ว่ากันไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะยายสนก็เลยนำภาพมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมสักหนึ่งคลิปเนาะค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ที่ฟินแลนด์ก็ยังหนาวอยู่นะคะพี่น้องค่ะหิมะก็ตกอยู่เลยเมื่อคืนค่ะปกติมันจะอุ่นแล้วนะคะแต่ตอนนี้ก็ยังหนาวติดลบตอนกลางคืนแทบทุกคืนค่ะพี่น้องค่ะค่ะยังไงยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำในคลิปหน้าต่อๆไปด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหน้าค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะที่พี่ๆน้องๆที่ได้เข้ามาชมยายสนชีวิตในฟินแลนด์หรือยายสนไทยฟินแลนด์นั่นเอง